ลมพายุซัดเรือเอ็นไปด้านข้างเมฆดำปกคลุมราวกับจะกลืนเรือทั้งลำผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรกเปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม50สูงสุด150แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆที่แปดเจ็ดเสเตปมีเอสลงท้ายเรยืนบนดาดฟ้าเรือบินท้องฟ้าสดใสและเมืองลอยฟ้าอยู่ไกลลิฟข้างหลังคลีปกว้างโอบลมอย่างสง่างามเบื้องหน้าเมืองลอยอยู่เหนือเมฆน้ำตกใสไหลลงสู่ม่านหมอกด้านล่างราวกับความฝัน แสงสัญญาณสีแดงกระพริบเสียงเตือนดังขึ้นทั่วเรือเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นแล้วลมพายุซัดเรือเอ็นไปด้านข้างเมฆดำปกคลุมราวกับจะกลืนเรือทั้งลำหัวเรือเริ่มดิ่งลงผ่านชั้นเมฆเสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนอย่างน่ากลัวเรกังครีบเต็มที่รับแรงลมมหาศาลเพื่อชะลอการร่วงของเรือแรงลมที่เขาโอบด้วยครีบค่อยๆดันเรือขึ้นจากการโตอิสระ กลับสู่เส้นทางปลอดภัยเสียงโห่ร้องดังขึ้นทั่วดาดฟ้าเรยิ้มเขินแต่ในใจโล่งอกเขายืนรับคำชื่นชมต่อหน้าสภาเมืองผู้คนโบกมืออย่างยินดีเรืหัวรอก,กับเพื่อนกาลาสีผมแค่ไม่อยากให้เรือเปียกคำพูดง่ายๆที่ซ่อนความกล้าของฮีโร่ตัวจริง